ครับสำหรับเป้าที่ใช้ในการทำการยิงของระบบ HDP MULTIGUN นะครับก็ มีทั้งเป้าเพจนะครับมีเป้าสวิงนะครับ และจะมีเป้าเสมือนเพจนะครับอย่างเป้าที่เคยยิงสำหรับคนที่มายิงปืนกับ HDP เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันยังมีเป้า ตัวนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับเป้าประกันก็แดงนะครับเป้าเกาะก็มีคาดดำคาดอะไรก็ว่านไปนะครับแต่ใน HDP MULTIGUN จะเป็นเป้า แบบนี้ผมเรียกว่าเป้าเสมือนเพจนะครับแล้วแต่วางว่าระยะในการยิงจะอยู่ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำการยิงต้องรู้ระยะเล็งนะครับกลุ่มกระสุนของตัวเองให้ดีเพราะถ้าเป้านี้อยู่ใกล้ต้องยิงเผื่อยังไงก็ก็ต้องฝึกฝนมานะครับสำหรับตัวลูกซองเองนะครับก็จะเห็นอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป้ากระดาษอย่างเงี้ยเวลายิงแล้วมันจะซ่อมกันยังไงนะครับยิงแล้วทิ้งเป้าเลยหรือเปล่านะครับก็ในส่วนลูกซองเนี่ยเราจะให้ใช้ลูกสลักในการทำการยิงนะครับใช้ลูกสลักยิง นะครับมันก็จะเป็นแค่รูเดียวหรือสองรูซึ่งเราสามารถซ่อมได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นเป้าเพจทั้งหมดเนี่ยการบริหารจัดการในการจัดงานแข่งขันเนี่ยก็น่าจะยากอยู่เพราะจะใช้เพจเป็นจำนวนมากนะครับในส่วนของเป้าที่วางไว้แต่ละ stage มันไม่เกินอ่าสิบ สิบสี่ถึงสิบห้านัดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้ลูกเยอะการกระทำต่อเป้านะครับสำหรับ ปืนยาวปืนหลัก ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นลูกซองหรือจะเป็น พี ซี ซี หรือเป็นมินิไรเฟิลนะครับ เราจะนับขั้นต่ำหนึ่งร่องรอยกระสุนก็คือยิงแค่เป้าละนัดนะครับแต่บางคนติด ติดที่จะยิงแท็บมาเนี่ยจะยิงสับไปสองนัดเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราจะนับแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าทั้ง stage เนี่ย การใช้ปืนหลักยิงอาจจะแค่สิบเอ็ดหรือสิบสองนัดเท่านั้นเองในปืนยาวนะครับจำเป็นจะต้องใช้สายสลิงสะพายอยู่กับตัวนะครับตลอดในการทำการยิงทั้ง stage นะครับจนจบสลิงนี่นะครับ ใครสะดวกจะใช้เป็น one point two point one point technical two point technical หรือ three point ก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ฝึกฝนมานะครับเราเปิดให้ใช้ได้หมดนะครับในท่าเริ่มยิงของปืนยาวนะครับเราจะ ให้ใช้ได้สองท่านะครับก็คือหนึ่งคือคือท่า low ready นะครับหลายๆท่านที่ยิงปืนยาว พี ซี เอ็ม เอ็น หรือว่าจะเป็นลูกซองเนี่ยคงจะรู้จักดีอยู่แล้วเรื่องท่า low ready เนี่ย จะต้องเอียงอยู่ที่สี่สิบห้าองศานะครับกับอีกท่าหนึ่งก็คือ ready ข้างตัวนะครับนักกีฬาที่ เล่นปืนยาวอยู่ทุกวันนี้นะจะเป็นลูกซองหรือจะเป็น พี ซี เอ็ม เอ็น ก็ตามเนี่ยตอนนี้ หลายๆท่านจะเป็น ready ข้างตัวนะครับแต่คราวนี้พอมันเป็น multigun ปุ๊บเราจะมี ปืนพกอยู่ข้างตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการ ready ข้างตัวเนี่ยเวลาที่เราเอาปืนขึ้นมาเนี่ยถ้าห้อยต่ำเกินไปอย่างที่ทุกคนเคยชินเวลาดึงขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกี่ยวปืนร่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นอนุญาตให้ใช้ ready แบบนี้นะครับ ready ข้างตัวแบบนี้นะครับได้สัญญาณเริ่มยิงก็ยกขึ้นมาประทับเล็งยิงได้เลยท่าทางในการ สลับหรือสวิตช์ปืนไปที่ปืนปืนสั้นหรือปืนรองนะครับก็คือท่าทางในการลดปืนหลักลงนะครับเราจะลดลงแค่ด้านหน้ามันจะมีกรณีที่ลดปืนได้ก็คือหนึ่งกระสุนหมดนะครับหรือติดขัดแก้ไขไม่ได้นะครับติดขัดแก้ไขไม่ได้ยังไงต้องปลดแม็กออกมาแล้วเก็บก่อนนะครับเข้า safe แล้วลดปืนลงนะครับกระสุนหมด ก็ตามแต่บางกระบอกเนี่ยมันจะเข้า safe ไม่ได้ใครที่เข้า safe ได้ให้เข้า safe นะครับใครที่ขาน safe ได้ให้ขาน safe ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกหรือว่าจะเคอะเขินเนี่ยอาจจะไม่ต้องขานก็ได้แต่ต้องเข้า safe ไว้หนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยของท่านเองความปลอดภัยของเกมที่เราแข่งอยู่ด้วยนะครับเวลาเราลดลงเราจะลดแบบหงาย นะครับหรือลดแบบคว่ำก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับบางคนก็ถนัดในการลดปืนลงแบบนี้นะครับมันจะจับปืนสั้นได้เร็วบางคนก็ ถนัดที่ว่าลดลงให้เรียบร้อยก่อนจับแล้วก็ชักปืนสั้นหรือปืนรองขึ้นมายิงรวมถึงการเคลื่อนที่นะครับใน stage ในการทำการยิง ไม่ต้องเข้า safe นะครับไม่ต้องเข้า safe นะครับ สามารถเคลื่อนที่ต่อได้เลยนะครับพอถึงจุดยิงแล้วยิงต่อได้เลย ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นลิงก์ลงไว้ในในโพสต์ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือจะเป็น Facebook นะครับจะทิ้งลิงก์ให้ถ้าท่านใดสนใจนี่เปิดเข้าไปดูได้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาในไลน์ทางไลน์สมาคมได้นะครับโดยเดี๋ยวจะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกนเข้ามาสอบถามได้เรื่องวิธีการเล่นต่างๆนะครับ